นะแต่ว่าผมนี่ก็สะเทือนใจนะครับนะทำให้ผมรู้เลยว่ามันเป็นกระบวนการนะครับในการกลั่นแกล้งผมนะผมต้องอธิบายอย่างนี้ว่า คือผมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ หลายเรื่องนะครับตั้งแต่การค้นบ้านบ้างนะเอาพอมาค้นบ้านก็ตั้งข้อกล่าวหาผมนะครับ
ครับ
พอตั้งข้อกล่าวหาผมก็ ผมเนี่ยต้องหาคดีเรื่อง รับเงินจากเว็บพนัน
ครับ
นะแต่ท่านเชื่อไหมว่าความยุติธรรมที่ซ่อนอยู่นะครับ ปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับนะ คณะอนุกรรมการชุดเล็กของปปช.นะครับ
ครับ
นะที่ผมทราบจากแหล่งข่าวว่ามีมติ10-0ยุติเรื่องผม
โอ้
10-0
นะ
10-0
10-0คณะอนุนะฮะคณะของปปช.นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่มีใครทราบหรอกครับนะ ยุติเรื่องผมว่าผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
ครับ
อันนี้เมื่อประมาณเดือน ธันวาคมของปีที่แล้ว
ครับ
ถามว่าทำไมผมรู้เพราะผมก็ต้องตามเรื่องผมเองสิครับนะฮะทีนี้
อืม
ปรากฏว่าท่านดูนะครับ ธันวาปีที่แล้วมกราคมกุมภามีนาเมษาอันนี้จะถึงตุลาแล้ว
ค่ะ
ไม่มีปปช.ไม่มีการนำเรื่องผมเข้าที่ประชุมใหญ่
เออ
เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเข้าที่ประชุมใหญ่เมื่อไหร่จะต้องยุติเรื่องผม ผมก็จะไม่มี มลทินแต่ไม่มีการนำเรื่องผมเข้าที่ประชุมใหญ่ เอางี้นะฮะผมใช้พูดว่าถึงจะพลิกหรือไม่พลิกยังไงแต่ต้องนำเรื่องผมเข้าที่ประชุมใหญ่
เราต้องเข้า อ่า
นะครับแต่ไม่นำเข้าที่ประชุมใหญ่เพราะอะไรครับเพราะต้องการให้ผมมีคดีอาญาติดตัวเอาไว้นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ศาลปกครองเนี่ยนะ พิจารณาคดีผม โดย ยกคำร้องผมทั้งหมด โดยอ้างว่าผมเนี่ยมีคดีอาญาที่ติดตัวอยู่
อ๋อ
อันนี้ปะโอเคผมก็ไม่เป็นไรนะ ผมมันเหมือนคนไม่มีเส้นน่ะนะนะครับ ผมก็สู้เขาไม่ได้